สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการหมัก จุลินทรีย์จาวปลวกเพื่อที่จะเพาะเห็ดปลวกเห็ดโคนนะครับ อุปกรณ์ของเราที่จะใช้ในการหมักก็มีดังต่อไปนี้นะครับนั่นก็คืออันแรกนะครับนี่เป็นถังสีนะครับพร้อมด้วย ฝาปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นจาวปลวกนะครับ ที่เราไปขุดมาได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วก็ ดินก็จะเริ่มอ่อนตัวลงนะครับเราก็สามารถที่จะขุดจาวปลวกมาได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ เราจะมาเรียนรู้แล้วก็เริ่มทำไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมยังไม่เคยทำนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะทำร่วมกันนะครับอันดับแรกก็คือใส่จาวปลวกลงไปก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จาวปลวกขนาดนี้นะครับเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงประมาณ3ขีดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลย ใส่ลงไปรอบๆนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกได้ดีอย่างยิ่งนะครับ โอเค แล้วก็เติมน้ำลงไปพอท่วมนะครับโดยไม่ต้องคนนะครับ โอเค ถ้าใครที่ มีเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนนะครับเราก็สามารถที่จะฉีก เห็ดปลวกหรือเห็ดโคนนะครับลงไปเป็นส่วนผสมได้นะครับตอนนี้ผมไม่มีก็เลยไม่ใช้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะทำ หลังจากนั้นเราจะปิดฝานะครับหมักเอาไว้ เป็นเวลา 3 วันนะครับปิดฝาให้สนิทหมักเอาไว้เป็นเวลา3วันแล้วค่อยพบกันอีก3วันนะครับ3 วันผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูด้วยกันนะครับว่า ข้างในที่ เราหมักเอาไว้3วันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ปรากฏว่ามีสปอร์ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ น้ำเป็นฝ้าสีขาวๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้คนเลยนะครับ คราวนี้เราจะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปเกือบเต็มถังนะครับ โอเค แล้วคราวนี้เราก็จะปิดฝาถังเอาไว้นะครับ หมักไว้อีก 7 วันนะครับ โอเค เดี๋ยวอีก 7 วันพบกันครับ คราวนี้ใช้ได้แน่นอน ในขณะที่เรารอนะครับ รอการหมักเป็นเวลา 7 วัน เราก็จะมาเตรียมสถานที่หรือแปลงที่เราจะปลูกเห็ดโคนกันนะครับ อันดับแรกให้เราเลือกสถานที่ที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีใบไม้ทับถม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะต้องอยู่ที่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีใบไม้ร่วงหล่นลงมาทับถม เป็นเวลานานนะครับ ทับถมเป็นเวลา นานเอาไว้นะครับ สถานที่แบบนี้เหมาะเลยครับ ดูนะครับ มีใบไม้ทับถมเป็นเวลานาน แล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่คือพื้นที่ที่ผมเตรียมเอาไว้ที่จะ เพาะ เห็ดโคนเห็ดปวกนะครับ 7 วันผ่านไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดดูว่าที่เราหมักเอาไว้ 7 วันเป็นยังไงมั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็ลุ้นพร้อมกันเลยครับ โอ้โห แน่นเลย โอ้โห นี่นะครับ ปรากฏว่ามีฝ้าสีขาวๆลอยขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับเป็นสปอร์ กำลังจะขึ้นนะครับ แตกขึ้นมานะครับ เป็นสปอร์แสดงว่าเชื้อเดินเต็มที่นะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายนะครับ คน ให้เข้ากันนะครับ โอ้โห น้ำจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ โอ้โห แล้วก็มีฟองด้วยนะครับ เวลาผมคนไปนะครับ แบบนี้ก็จะมีฟอง คราวนี้เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ แล้วก็จะไปรด ตรงที่ เราหมายเอาไว้ที่จะเอาน้ำนี้ไปรดนะครับ โอ้ฟองขึ้นเต็มเลยครับ คราวนี้เมื่อกี้ฟองยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ พอผมคน ฟองขึ้นเต็มเลยนะครับ ฟองขึ้นเพียบเลยครับ ดูครับ โอ้ยิ่งขึ้นมาอีกเลยครับ โอ้โห ผมคนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ขึ้นมาอีกเลย เราจะกรองใส่เข้าไปในบัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปราดนะครับ โดยใช้กระชอนนะครับ ส่วนที่เหลือนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงไปในถังเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตามมาเลยครับ คราวนี้เราจะไป ราดตรงที่เราหมายเอาไว้นะครับ นี่คือบริเวณที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นที่ที่อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีใบไม้ทับถมลงมา ใบไม้ทับถมลงมาเป็นเวลานานนะครับ นี่คือใต้ร่มไม้ใหญ่เลยนะครับ โอ้โห วันนี้ดูนะครับ ท้องฟ้าวันนี้เหมือนกับฝนจะตกนะครับ รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวราดกันเลย บริเวณนี้นะครับ มีใบไม้ทับถมอย่างมากเลยนะครับ เราก็จะราดลงไป เพื่อที่จะให้เกิดบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้ใช้หมดนะครับ เราเหลือเอาไว้ เหลือน้ำเอาไว้นิดหน่อยนะครับ คราวนี้เราไม่ทิ้งนะครับ เราจะใส่น้ำตาลลงไปอีก3ขีดนะครับ ไม่ต้องคนเหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป3ขีดครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็หมักเอาไว้อีก3วันเหมือนเดิมนะครับ พอครบ3วัน เราก็เติมน้ำลงไปอีกครับ คราวนี้เราก็จะได้น้ำแบบเดิมนะครับ แล้วก็ไปรดไป ไปราดรดแปลงที่เราเตรียมเอาไว้หรือที่ที่เราหมายไว้ว่าจะให้เห็ดปลวก หรือเห็ดโคนเกิดนะครับ ทำแบบนี้นะครับ วนไปง่ายๆแบบนี้ครับเราก็จะได้ เห็ดปลวกเห็ดโคนไว้กินตลอดปีตอนนี้เริ่มอากาศอบอ้าวแล้วครับสงสัยฝนจะตกอีกไม่นานผมจะได้กินเห็ดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ที่เห็ดออกเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบอย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราขอบคุณและสวัสดีครับ สุดยอด